เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำนะคะที่ซูโจวห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำผู้หญิง มาดูกันว่าสถานที่ท่องเที่ยวห้องน้ำ จะขนาดไหน Excuse me. โอ้ดูดีอยู่นะ นี่ก็จะเป็น นะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กังวลเรื่องการมาเที่ยวที่ประเทศจีนก็ ไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะลองมาสัมผัสดู